โอ้โห นกน้อยขุนเงินกินข้าวกับไข่เจียวกับพี่โบครับ
เอาหน้าลงไป
อร่อยมากเลยครับ
ไม่ได้กลับเอา
อร่อยไหมพี่โบ
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้โหขุนเงิน อร่อยไหมครับขุนเงิน กินข้าวกับไข่เจียวครับ โอ้สะบัด อร่อยจังเลยครับ
เฮ้ย
โอ้กินคำใหญ่เลย
โอ้ยนาซายืดตัวแล้วขนเล็บแล้วค่ะทุกคน
ผมกินข้าวกับพี่โบได้ครับ เพราะว่าผมเป็นนกสะอาด คุณแม่อาบน้ำให้ตลอดครับ ใส่แชมพูอย่างหอมเลย
เราเริ่มประสบปัญหา
ผมไม่ได้ออกไปข้างนอก ผมอยู่แต่ในบ้านห้องแอร์ครับ
ต่อด้านล่างไม่เจอ น่าจะเป็นน็อตนะคะ ที่มันยาวๆเนี่ยเอาไว้ยึดติดกัน
คิดว่านะ ถ้ามันมีคล้ายๆยี่ห้อเดียวกัน มันอาจจะมาใช้แทนกันได้
อร่อยจังเลย
เฮ้ย
ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่า
นาซาเหมือนหวงของอ่ะพ่อทำไรอ่ะพ่อทำไร เฮ้ยเอาของนาซาไปทำไม
นกกินข้าวกับไข่เจียว
พ่อทำไมอ่ะเฮ้ยพ่อตู
เนี่ยมันเป็นเสียง
โอ้ยได้อยู่แล้ว
พี่กับน้องกินข้าวด้วยกันครับ
และแล้ว
พี่โบกับน้องขุนเงิน
นี่เจอแล้ว
โอ้ ไปหาเจอมาจากที่ไหน
เก็บไว้ที่หนึ่งเพราะพี่สาวไม่ยอมบอก
มา หนูทำเองดีกว่า
เฮ้ย
ดูดิ
มันสะดวกมากอะเนี่ย
ใช่ คือถ้าสมมติว่าคอนโดเกาหลีก่อนหน้านั้นเนี่ย เรามีเจ้าตัวนี้นะ แป้งบอกเลยว่าไม่ถึงชั่วโมงเราก็เสร็จอุ้ยสุดเลยครับผม เราก็จะได้เป็นแท่งตั้งขึ้นมา
เอากินอีกสิลูกกินอีกแล้ว
ต่อไปเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาแห่ง ทำไมเราไม่ประกอบ
อร่อยจังเลย
เออเราไม่บอกเราอ่ะ
พี่โบก็อร่อย น้องก็อร่อยไม่หยุด
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สุดยัง
สุดแล้ว
เย้
เย้ เฮ้ยกินมาทำไมแมวบ้านนี้มันดื้อจังเลยอ่ะ มันไม่สนดูพอต่อเสร็จนะมันก็ไม่สนใจ แต่พอตอนที่มันเป็นกล่องมันเป็นถุงอะมันชอบมายุ่งวุ่นวายอ่ะไม่เข้าใจเลยนะคะ
นกกินข้าว
แมวไม่เล่นไม่เป็นไร